อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะมาลุ้นกันว่าผมจะ จัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง PG นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการ ขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มันแค่แบบ เป็นกลุ่มที่ เหมือนแบบ มาเจอกันอะ แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะสำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบ คลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะไปเกมไหนมาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับ ผมไปกันเลย อ่ะ มาครับ ตลาดน้ำคุณป้าของเรา ทุนเหมือนเดิมนะ 1,000 บาทมาจัดให้ดูเลยสำหรับตลาดน้ำของเรา อันนี้จะซื้อไม้แรกเลยนะ การเล่นป๊าบ600ไม้นี้รอดหรือเปล่า ไม่หมุนนะ ซื้อเลย โอเคครับ 12 หมุน ขอแบบ ไม้เดียวจอดนะ ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยขึ้น ไปเกมไหนนะ แป๊บแป๊บหมดครับ ไม่รอด สวยครับ ยังไงต่อ โอเคได้อยู่นิดนึง อ่ะ มาดิ ขอตัวแพงๆหน่อยนะ ตลาดน้ำ <laughs> โอเคได้อยู่บักเอช่อง3 ปาร์ต ไม่เจอตัวใหญ่นะ โอเคครับ ยังไงต่อ น้อยจัด ขอไม้เดียวจอดครับ มาดิ อ่ะ141ซื้อคือไม่รอด ไปกันต่อเลยแล้วกัน ขอเทอร์โบนะ เกมไหนก็ไม่รอดนะ ช่วงนี้ หมดคือหมดนะ ได้คือได้ครับผม มาดีคือมาดีนะ ผมบอกตรงๆ ไม่มีจกตาครับผม บางครั้งมันจังหวะนะ มันได้ มันก็คือได้แหละ จังหวะไม่มาก็คือจบนะ ตลาดน้ำว่ะ ซื้อไม่รอดนะ เพื่อนๆ ต้องปั่นเองครับ เบ็ด10 โอ้โห มา3ขอเบ็ด20 100ครับ ไป จัดดิ 1 2 เฮ้ย เราต้องทำใจในการกดแต่ละครั้ง 3 เฮ้ย เราก็ไม่ได้มาแบบ เยอะอะไรขนาดนั้น โอเคครับ ได้อยู่นิดนึง เม็ดนี้ โอ้โห โอเคได้อยู่ สวยครับ ยังไงต่อ ชมพู่อะ มาอะไรนะ มะนาว มะนาวครับ นิดหน่อย กึ่มกรึม โอ้ไม่มาละ เดี๋ยวเปิดออเลยนะ โอ้โห ชมพู่ เปิดอ30ไม้ครับไป อือหือ เกมไหนก็ไม่รอดจริงนะ รอบหน้านี่ต้องทุนหนักแล้วล่ะ เอาวะ ขอหน่อย ฟื้นคืนชีพหน่อย จะมาหรือเปล่าวะ ยากนะ ยากเลย เอาจริงคือ ใจหนึ่งก็อยากให้มาแต่ใจหนึ่งก็โอ้โห เอาสิ วายเชื่อมนิดหน่อย โอ้โห มาจัดให้ดูนะ ให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไป <laughs> อ่ะโอเค จบไปอีกหนึ่งเกมครับ อ่ะมันไม่มานะ ดวงไม่ขึ้น เกมไหนรอดก็คือรอดเนี่ยผมบอกแล้วว่า อย่าวู่วาม คือทุนหนักก็จริงอันนี้บางคนทุนหลังร้อยเนาะ100 200เงี้ย จะจัดแบบ ส่วนตัวแล้วจะจัดไม่เกินเบ็ด3นะ ถ้าเกิดเป็นทุนประมาณนี้ ถ้าประมาณ500ขึ้นไปเนี่ย ก็ขึ้นเป็นเบ็ด8เบ็ด10อะไรอย่างเงี้ย ก็พอไหว ทุน 1,000 ก็ขอได้ซื้อสักไม้หนึ่งเนาะ ไม่รอรีแล้วก็ไม่อยากรอว่ามันจะเข้าให้หรือเปล่า แต่ก็ไม่รอดเหมือนเดิม <laughs> ขิงเก่งครับ แต่ละเกมแต่ละแนวมันก็แตกต่างกันไปเนาะ โอเคสำหรับรอบนี้ผมตาหนวดไม่รอดนะ พี่ๆคนไหนนะที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วย สำหรับรอบนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ